สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกม Free Fire นะ เป็นโหมด rank ใหญ่เลย แต่ว่าจะเป็นการเล่นแบบฉบับคนกากนะ เล่นแบบไม่ได้เก่งอะไรนะ มาเล่นไม่มีสาระอะไรเลย ก็จะเลือกเป็นโหมด rank ใหญ่นะ เป็น rank ใหญ่ เพราะว่า rank ใหญ่แล้วเนี่ย จะเข้าโกสี่แล้ว เราจะมาดัน rank กันนะ ไม่รู้จะถึงไหม แล้วก็ลองดูก่อน แต่ถ้าคนกลางเราเล่น เราจะใช้เป็นโหมดทีม นี่ เผื่อเวลาตายเขาจะได้เพื่อนในทีมจะได้ชุบ จะได้มีเพื่อนช่วยแบก เริ่มเกมเลย โอ้ my god ยังไม่ตาย โอ้เขาว่า อุ้ย นี่เลือดเหรอเนี่ย เหลือน้อยมากเลย แปลกแฮะยังรอด ไม่มีของให้เลยเสียใจอ่ะ น้อยมาก น้อยเวอร์ โอ้ยังมีมีอีกด้วย อืม ของมีอย่างน้อยอ่ะ
มีศัตรูอยู่ใกล้
ตัวอยู่ใกล้ๆไม่สนและวิ่งไปเลยละกัน ไม่มีของ
ๆตามมา
เริ่มมีการยิงละ ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปึ้งปึ้งปึ้ง โอ้ เหรียญโอ้ยพันห้าร้อยไปช่วยเพื่อนดีกว่า ดีจัง
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ ตามมา ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ ตามมา พบศัตรูแล้ว
นั่นสิ
ศัตรูอยู่ใกล้
นั่น เอฟ เอฟ
F F อันนี้คืออะไรอ่ะ
หืม
นี่ฟีไฟอะไรเฮ้ยเฮ้ยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ยิงหรอกจ้าไม่กล้าหรอก
ๆ กัน
เล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยเพื่อนจะตุยแล้วได้เวลาชุบเพื่อนสินะ เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนนะจ๊ะ ชุบเพื่อน เราไม่เน้นแบกแต่เราเน้นชุบเพื่อน มาเดี๋ยวเราจะช่วยเองเราจะเป็นคนที่กอบกู้เธอขึ้นมานะ โทรศัพท์อย่าแหลกได้ไหมอ่ะชุบเพื่อนให้แล้ว แปลกอะไม่มีคนแถวนี้เลยเพราะเป็นตู้ชุบนะ คนก็จะตุยแล้วว้ายตายแล้ว ตายแล้วว้ายแรงมาก ว้ายแรงมากว้ายแรงมาก เติมยาตรงนี้แหละอย่าลืมเติมยานะคะอย่าลืมเติมยานะคะ จึ๊บจึ๊บแต่ว่าเราต้องแบบเล่นโหดๆ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ย
เยี่ยมเลย
อะไรอะ ตกใจนะคะเนี่ย น่าไปกับเราได้ไง อยากไปก็มา อือหืออือหืออือหือ ช่างร้อนแรงเสียจริงๆ จะตายตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ
ตามมา
ทำไมอ่ะเพื่อนให้ทำอะไร อุ้ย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 
มีศัตรูอยู่ใกล้
แบบรุนแรงมาก ตัวไม่ได้ใกล้เราค่ะ เพื่อนได้เก็บยา เอ้ยไม่ใช่เก็บยาดิ เก็บเหรียญเอาไว้ชุบเพื่อนในทีม จะมาช่วยกันแบกหน่อยเล่นยากเหลือเกิน อุ้ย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  ว้าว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  อุ้ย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  มีคนแถวนี้ซะด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้เขาดูนะคะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย เห็นหมดทุกคนนะจ๊ะน้องๆ
เยี่ยมเลย
ฉันรู้สึกแล้วอะไรวะ อะไรมันจะเวอร์ไม่ได้ตั้งใจขนาดนี้ได้เฉย
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
ขอนี้นะครับ กินปืนอะไรไม่รู้ ไม่รู้หรอกจำไม่ได้ เพื่อโคตรกลัว นี่ แป๊บเดียวมันได้ห้าคนแล้ว เดี๋ยวชนะเฉยเว้ยวู้ฮู้ โหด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  ให้เพื่อนแบกไม่ได้เล่นเองจ้า เอ้า แล้วได้โกสี่ตอนไหนอ่ะ งงมาก เอาดีงงมาก
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ ปืนแล้ว มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มาแล้วมีศัตรูใกล้
ตามมา
ๆโอ้ยช่วยอะไรเพื่อนได้ไหมเนี่ย จัดการ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ได้แล้วคนหนึ่ง โอเค enjoy ครับผม เฮ้ยทำไมศัตรูเยอะจัง เฮ้ยตายแล้ว ล้มคนหนึ่ง
ใกล้
โอเค
ตามมา
อุ้ย คนเยอะมากนี่นะเราพอจะไหวตัวทันอยู่ ตำแหน่งถูกเปิดเผยแล้ว เวอร์เปล่าเนี่ย อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยแรงมากแรงมากแรงมากฉันโดนยิงจากไหนไม่รู้เหมือนกัน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โดนยิงจากไหนอะ
ตามมา พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตายแล้วเพื่อนโดนลุมอ้าว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อย่าทำแบบนี้เลยนะคะพี่
ตามมา
โอ๊ยตายแต่แต่เจ็บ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 ใครยิงเราอ่ะไม่มีเหตุผลเลยมันไม่ใช่มันไม่เห็นอะไรเลยงงมากใครยิงเรามองไม่ออกช่วยเพื่อนเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงเราวะยิงเจ็บมาก
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ยิงเจ็บมากช่วยอะไรไม่ได้นะเพื่อนนะโอเคเพื่อนเขาแบกให้แล้ววิเต็มเลยอ่าฮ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 ่ารอดแล้วเว้ยนี่มีลูกซองด้วยดีเลยเอาไว้ป้องกันตัวว้าวยาเต็มเลยโอ้ my god โอ้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยที่ปลอดภัยไม่พบศัตรูตามมา
my god เอาอันนี้ดีกว่าลากหัวดีเฮ้ยอีกแล้วเหรออุ้ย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 ฉันเห็น
ศัตรูอยู่ใกล้ๆตามมาใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เห็นคนเลย อ่า อืมคนแถวนี้เนี่ยมีคนแถวนี้ อุ๊ยตายแล้ว วงมาวงมาเพื่อนหนีก่อน แถวนี้มีคนต้องระวัง คนนี้นี่ไงฉันเจอแล้ว โอ้ยแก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  กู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  คนนี้แหละค่ะที่นี่แหละค่ะ เฮ้ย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 ล้มหนึ่ง yes K เกือบไม่รอดเออ เฮ้ยอีกแล้วเจอคนอีกแล้ว คนเยอะแยะหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร คนเยอะมากแล้วจังหวะนี้เราเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หนีได้คือรีบหนีนะจ๊ะว้ายตายแล้ว โอ้ยแรงมากเพื่อนไม่ไหวแล้ว อุ้ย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  ตายแล้วจะช่วยเพื่อนยังไงดีเนี่ย
Quadra kill.
รีบไปช่วยเพื่อน มันต้องมีที่ชุบสักที่ดิ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
โอเคไม่จะช่วยได้ไหมอะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะเออ รู้แล้วไปไหน
พื้นที่ปลอดภัยที่ตู้กดอัตโนมัติ
มันอยู่ในฟาร์มอะแต่ต้องดูเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่าไปอย่าไปไฟกับเขา อย่าเพิ่งไปไฟดิอ้ายตาย อือหือ enjoy เลยครับ อือหือขอบคุณค่ะ โอเคบวกสามสิบเอ็ด